สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่ปิ่นนะคะ
น้องวสันต์ครับ
จาก CSIT System นะคะ
วันนี้มีสิ่งดีๆมานำเสนอครับ
เราสองคนก็นำคอมพิวเตอร์ราคาพิเศษนะคะ มานำเสนอลูกค้านะคะ วันนี้มีสินค้าราคาพิเศษคอมพิวเตอร์ i3 นะคะ ราคาไม่เกิน 10,000 บาทนะคะ
ว้าว 10,000 บาท
ราคาแค่นี้เองค่ะ วันนี้ CSIT นำสิ่งดีๆมาให้จริง
โห
ๆนะคะ เรามาดูกันว่า i3 เนี่ย Gen 10 นะคะ ราคาไม่เกิน 10,000 บาทมีอะไรบ้างนะคะ ชมได้เลยค่ะ
โอเค ก็เราจะมารีวิวกันครับผมว่าในงบ 10,000 บาทเนี่ยจะได้อะไรกันบ้าง เริ่มต้นด้วยที่ตัว i3 Gen 10 นะครับผมเป็นตัว 4 Core 8 Thread และมีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 4.4 GHz นะครับ และต่อมาจะเป็นตัวเมนบอร์ดของ BioStar เป็นรุ่น H510MH นะครับ V2 ด้วยตัวนี้ แล้วจะมี RAM 8 GB DDR4 ของ PNY นะครับ รับประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับ แล้วก็มี
ค่ะ
SSD เป็นตัว 240 GB ของ Hikvision นะครับ รับประกัน 3 ปีนะครับตัวนี้แล้วก็มีเป็นเคส
ค่ะ
slim นะครับ บวก power ไปในตัวนะครับ ตัวนี้จะสามารถวางตั้งได้แล้วก็นอนก็ได้นะครับผมเป็นตัวประหยัดพื้นที่นะครับ
ค่ะ ค่ะปรับ ค่ะ ปรับพื้นที่ได้
ประหยัดพื้นที่มากตัวนี้ และสามารถเอาจอมาวางด้านบนตรงนี้ก็ได้นะครับผมตัวนี้
ค่ะก็ หมุน ด้านบนได้ค่ะเพื่อประหยัดพื้นที่ในการทำงานนะคะ
ครับ
ค่ะ ตัวนี้เป็น i3 Gen 10 ราคาก็ไม่เกิน 10,000 บาทนะคะ หรือลูกค้าสนใจนะคะที่จะปรับเป็น i5 ก็ได้นะคะ i5 เนี่ยนะคะ Gen 10 นะคะ จะเป็นรุ่น 10400 นะคะ Gen 10 ค่ะ ตัวนี้ได้ถึง 6 core 12 thread นะคะ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 4.3 กิกะเฮิรตซ์นะคะ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะคะ เพิ่มเงินแค่ 2,000 บาทนะคะ 2,000 บาทได้อะไร เราปรับ power ให้เป็น 650 วัตต์เลยนะคะ พัดลมใหญ่ค่ะ ตัวนี้สามารถรองรับการใช้งานต่อเนื่องได้นะคะ 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ส่วนเคสเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกได้นะคะ ในมูลค่าแค่ 2,000 บาทนะคะ
แล้วสินค้าพวกนี้รับประกันยังไงบ้างครับ
สินค้าทุกชิ้นนะคะ เป็นสินค้าใหม่ทุกกล่องนะคะ ไม่มีการเปิดใช้งานนะคะ ประกัน 3 ปีเต็มนะคะ ทั้ง CPU Mainboard นะคะ และ SSD ส่วน RAM เนี่ยจะรับประกัน Lifetime Warranty นะคะ เป็นสินค้าใหม่ทุกชิ้นนะคะ อันนี้การันตีได้นะคะ
และหากลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะอัปเกรดการ์ดจอเพื่อใช้งานด้านกราฟิกหรือเล่นเกมนะครับผมจะแนะนำเป็นตัว
ค่ะ
GT 1030 นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เลยจะเริ่มต้นที่ราคา 3,790 บาทนะครับ เป็นตัวนี้เลย
ค่ะ
รับประกัน 3 ปีนะครับ
ใกล้
ของใหม่ทุกชิ้นตัวนี้
ค่ะเป็นของใหม่ทุกชิ้นนะคะ ทั้ง2แบรนด์ลูกค้าเลือกได้นะคะ เพิ่มเงินแค่ 3,790 บาทนะคะ ลูกค้าทุกท่านที่สนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อสินค้าได้ที่ช่องทางนี้เลยนะคะ
ด้านบนนี้เลย ตามนี้เลย
ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะครับผม
แชร์ ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนนะคะ พี่ปิ่นและน้องวสันต์นะคะ ก็ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ไว้วางใจสั่งซื้อสินค้าจากร้าน CIT System มาตลอดนะคะ และพบกันใหม่วันข้างหน้าค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ